สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันเสาร์ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ เป็นวันเสาร์ในสัปดาห์ที่ สิบหก เทศกาลธรรมดานะครับ วันนี้นำเอาบทอ่านจากบทเทศกล่าวถึงจดหมายถึงชาวโครินธ์ฉบับที่สอง โดยนักบุญยอห์นคริสโสโตโม พระสังฆราช หัวข้อบอกใจของเราขยายกว้างใจของเราขยายกว้าง ความร้อนทำให้วัตถุขยายตัวฉันใด ความรักก็ขยายใจเราฉันนั้น เพราะความรักยังผลให้เกิดความอบอุ่นและและความร้อนรน ความรักนี่แหละเผยริมฝีปากของเรา เอ่อ ของท่านนักบุญเปาโล และขยายดวงใจของท่าน ข้าพเจ้าไม่ได้รักด้วยถ้อยคำพูดเท่านั้น ท่านกล่าวด้วยใจรักของข้าพเจ้าก็ร่วมไปกับคำพูดของข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าจึงพูดด้วยความมั่นใจโดยไม่หวั่นเกรงไม่มีสิ่งใดใหญ่กว้างขวางเท่ากับใจของท่านเปาโล เพราะท่านรักสบุรุษของท่านทุกคน ด้วยความรักอันสนิทสนมเท่าที่คนรักจะสามารถรักคนที่เขารักได้ ความรักของท่านไม่แบ่งแยกไม่ลดน้อยลงแต่เต็มเปี่ยมอยู่เสมอสำหรับแต่ละคน เมื่อความรักของท่านต่อสัตบุรุษเป็นเช่นนี้ ก็น่าจะพิศวงอะไร เมื่อใจของท่านโอบอุ้มไว้แต่แม้บางคนทั้งโลกที่ไม่เชื่อ ท่านจึงไม่เพียงพูดว่าข้าพเจ้ารักท่าน แต่เน้นอย่างหนักแน่นว่าปากปากของเราเผยออก ใจของเราขยายกว้าง เรายึดท่านทุกคนไว้ในใจเรา ไม่เพียงเท่านั้นแต่ยัง มีที่ให้ท่านเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระด้วย เพราะผู้ที่เป็นที่รักย่อมเข้าใจถึงใจของคนที่รักได้ โดยปราศจากความกลัวท่านจึงกล่าวว่าท่านไม่ได้ถูกจำกัดเพราะเราแต่ท่านถูกจำกัดอยู่ด้วยความรักของตนเอง ดูเถิดทำตำหนินี้เบาลงด้วยความอดกลั้นอย่างมาก นี่เป็นวิธีพูดของผู้ที่รักมาก เพราะท่านไม่ได้พูดว่าท่านไม่รักข้าพเจ้า แต่ท่านไม่รักข้าพเจ้าเท่าที่ข้าพเจ้ารักท่าน เพราะท่านไม่อยากว่ากล่าวเขาอย่างรุนแรง แน่ทีเดียว อาจจะเห็นได้ว่าใจท่านนั้นร้อนรนอยู่เสมอ ด้วยความรักอันน่าพิศวงต่อสบุรุษของท่าน เรื่องนี้พิสูจน์ได้จากข้อเขียนทั้งหมดของท่านถึงชาวโรม ท่านเขียนว่าข้าพเจ้าปรารถนาจะเห็นท่าน บ่อยครั้งที่ข้าพเจ้าหาหนทางที่จะมาพบท่าน และไม่ว่าวิธีใดข้าพเจ้าอาจจะมาถึงท่านได้สำเร็จในที่สุด ถึงชาวกาลาเทียท่านกล่าวว่าลูกรักข้าพเจ้ายังร่วมความเหนื่อยยากกับท่านอยู่ ถึงชาวเอเฟซัสท่านกล่าวว่าด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าคุกเข่าลงอธิษฐานภาวนาแทนพวกท่าน ถึงชาวเทสโลนิกาท่านกล่าวว่า อะไรเป็นความหวังความยินดีและมงกุฎแห่งสิริรุ่งโรจน์ของข้าพเจ้าไม่ใช่พวกท่านหรือ ท่านมักจะกล่าวว่าท่านโอบอุ้มพวกเขาไว้ ในดวงใจของท่านและในเวลาที่ท่านถูกจับจองท่านยังเขียนถึงชาวโคโลสีอีกว่า ข้าพเจ้าอยากให้พวกท่านทราบว่าข้าพเจ้าได้พยายามต่อสู้อย่างเข้มแข็งเพียงไรเพื่อท่านและเพื่อทุกคนที่ไม่เห็นหน้าข้าพเจ้าถึงชาวเทสโลนิกาท่านเขียนว่าเหมือนพี่เลี้ยงที่เลี้ยงดูลูกของตนเมื่อเรารักท่านอย่างนี้แล้ว เราก็มีใจพร้อมที่จะเผื่อแผ่ไม่ใช่แต่เพียงข่าวประเสริฐ ของพระเจ้าเท่านั้นแต่อุทิศตัวเราให้แก่ท่านด้วยท่านกล่าวดังนี้ด้วยว่าท่านไม่ได้ถูกเราบังคับ ฉะนั้นท่านเปาโลจึงมิเพียงพูดว่าท่านรักพวกเขาแต่พวกเขาก็รักท่านด้วยและดังนี้ท่านอาจชักนำพวกเขามาอย่างท่าน อันที่จริงถึงชาวโครินธ์ท่านยืนยันความรักนี้ต่อเขาเมื่อท่านกล่าวว่า ติตัสได้มาบอกเราถึงความปรารถนาความเศร้าโศกและความกระตือรือร้นของท่านเพื่อข้าพเจ้าครับ พี่น้องนักบุญเปาโลก็เป็นประกาศกเป็นผู้ประกาศที่ยิ่งใหญ่เรารู้จักประวัติของท่านผมได้กล่าวซ้ำแล้ว และท่านก็มีการเดินทางไปเทศนาต่างๆมากมายกับพี่น้องชาวเมืองต่างๆดังที่ตะกี้ที่ได้ฟังเนี่ยนะครับ แล้วทุกคนทุกแห่งนั้นท่านก็มีความผูกพันและสำคัญคือท่านบอกออกมาจากใจของท่านจริงๆว่าท่านมีความรักมีความปรารถนาดีต่อ ลูกศิษย์ลูกหาของท่านนั้นว่าจะอยู่เมืองไหนก็ตามมาเมืองนี้แล้วผ่านไปเมืองนั้นก็ยังคิดถึงอยู่แล้วก็ยังฟังข่าวอยู่ เขียนจดหมายมาถึงพวกเขาติเตือนตำหนิให้กำลังใจสั่งสอนด้วยบทจดหมายนะครับ ถ้าจะเปรียบเนี่ยก็คงไม่มีใครที่เป็นประกาศก ไม่มีใครภาษาเราสมัยนี้ก็คือไม่มีใครเป็นมิชชันนารีเป็นผู้ประกาศ ถึงความรักของพระเป็นเจ้า ได้มากกว่านักบุญเปาโลนะนักบุญเปาโลเป็นประกาศกที่ยิ่งใหญ่เป็นมิชชันนารีที่ยิ่งยอดในสมัยโบราณและก็มาถึงสมัยนี้ด้วยเพราะฉะนั้นบทจดหมายของนักบุญเปาโลจึงมีคุณค่าและมีความหมายและเราก็นำมาเป็นแนวในการปฏิบัติตนของเราในแต่ละวันก็จะมีคำสอนดีๆในบทจดหมายของท่านนักบุญเปาโลและมักจะเป็นเรื่องราวที่ออกมาในภาคปฏิบัติไม่ใช่ทฤษฎีแต่ออกมาในภาคปฏิบัติเพราะว่า ท่านก็พูดถึงชีวิตประจำวันของพวกเขาพวกประชาชนพวกศิษย์ของพระองค์ที่ท่านไปสอนนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง วันนี้ก็ขอให้เราได้พยายามที่จะติดตามรับฟังแล้วก็นำพระวาจาคำสอนที่นักบุญเปาโลได้สอนนั้นไปปฏิบัติให้เป็นจริงเป็นจังในชีวิตของเราในแต่ละวันจะหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งก็มีเยอะแยะแล้วก็นำไปนะครับแล้วก็ทำให้เกิดผลให้เราเป็นลูกที่ดีของพระเจ้าเป็นเพื่อนพี่น้องที่ดีของกันและกัน ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด